บล็อกแต่ละบล็อกสามารถแสดงจำนวนบทความได้ แตกต่างกันนะครับ เราสามารถกำหนดค่าได้ เช่นบล็อกนี้นะครับ บทความแรกเป็นบทความนี้บทความที่ 1 ตามด้วยบทความที่ 2 3 4 แล้วก็บทความสุดท้าย บทความที่ 5 ส่วนบทความที่เขียนขึ้นหลังจากนี้นะครับ ก็จะลงไปอยู่ในพื้นที่ของบทความที่เก่ากว่า ถ้าเราคลิกไปอีก ก็จะมีบทความในหน้านี้แสดงได้อีก 5 บทความนะครับ ก็จะเป็นหน้าละ 5 บทความ การตั้งค่าไปที่ไหนนะครับ ไปกันเลย scroll ขึ้นไปบนสุด กลับไปที่หน้าแรกของบล็อก เข้าไปที่การออกแบบ ที่การออกแบบไปต่อที่การตั้งค่า การตั้งค่าไปต่อที่การจัดรูปแบบ ตรงนี้นะครับ แสดงสูงสุด 5 บทความในหน้าหลัก เพราะฉะนั้นถ้าผมเปลี่ยนเป็น 3 บทความนะครับ ท่านจะกด enter หรือท่านจะบันทึก scroll ลงไปบันทึกการตั้งค่าด้านล่างก็ได้ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วก็จะมีพื้นที่พื้นสีชมพูนี้โผล่ขึ้นมากลับเข้าไปดูบล็อก ดูนะครับ มันจะปรากฏแค่หน้าละ 3 บทความ บทความที่ 1 บทความที่ 2 บทความที่ 3 หากมีบทความมากกว่านี้ มันก็ลงไปกลายเป็นบทความที่เก่ากว่านะครับ ในบทความที่เก่ากว่า แต่ละหน้าก็จะแสดงแค่ 3 เรื่องตามค่าที่เราได้ตั้งไว้